การเล่านิทานอาจจะเป็นการสารสัมพันธ์ระหว่างเด็กน้อยและผู้ใหญ่การฟังนิทานอาจจะเป็นการรับรู้เรื่องราวมุมมอง,มองประสบการณ์และวัฒนธรรมของผู้เล่านิทานมาลายูชุดนี้จัดทาโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์อสมามังกรชัยศูนย์สมุทารรัฐเอเชียตนออกเฉียงใต้ศึกษาจัดเก็บนิทานมาลายูณนะพื้นที่อำเภอรือศะจังหวัดดาราธิวาส ศ2568นิทานเรื่องนกกระสาครั้งหนึ่งในบึงพลุแห่งหนึ่งมีนกกระสาอยู่ตัวหนึ่งยืนคอตกแบบไร้ความหวังมันยืนคอตกเช่นนั้นอยู่นานจนมีนกอีกตัวบินมาเกาะกิ่งไม้ข้างๆ แล้วอดไม่ได้ที่จะถามนกกระสาหรือที่เรียกในภาษามาลายูว่าเมาะบางาเมาะบางาเมาะบางาทำไมเจ้าถึงเสื่อมซึมคอตกขนาดนั้นเมาะบางาหรือนกกระสาก็บอกว่ากระปลาไม,ไม่ยอมโผล่ขึ้นมาเลยนะซินกตัวนี้แปลกใจว่าทำไมปลาถึงไม่ยอมโผล่ขึ้นมาเหนือผิวน้ำเลยก็เลยบินไปที่ผิวน้ำของพลุแล้วถามปลาเจ้าปลาเจ้าปลาทำไมไม่ยอมโผล่ขึ้นมาเลยล่ะ ปลาก็ตอบว่าข้าจะโผล่ขึ้นไปได้อย่างไรเจ้าเห็นไหมหญ้ามันรกแต็ไมไปหมดข้าโผล่ขึ้นไปไม่ได้หรอกเจ้านกก็เลยไปถามหญ้าเจ้าหญ้าทําไมไม่ยอมเว้นช่องให้ปลามันขึ้นมาเลยล่ะทําไมถึงทํารกแบบนี้หญ้าก็ตอบว่าไม่ใช่ความผิดของฉันนะปกติควายจะมากินหญ้าแต่นี่มันไม่ยอมมากินหลายวันแล้วนกตัวนี้ก็บินไปถามควายเจ้าควายเจ้าควาย ทำไมจะถึงไม่ยอมเป็นไปกินหญ้าตรงบึงพลุนนั้นควายก็ตอบว่าก็จะของของข้าไม่พาไปไม่ได้เอาควายไปล่ามตรงนั้นมาหลายวันแล้วนกตัวนี้ก็บินไปเกาะชายบ้านของเจ้าของส่งเสียงร้องถามว่าท่านเจ้าของควายทําไมไม่ยอมไปล่ามควายมาหลายวันแล้วล่ะเจ้าของควายก็ตอบว่าข่าท้องอืดมาหลายวันแล้วไม่ได้ออกไปไหนเลยนกตัวนี้ไม่รู้จะถามใครต่อ ก็เลยถามไปที่ท้องว่าท้องท้องท้องทำไมท้องถึงอืดท้องก็บอกว่าข้ากินข้าวดิบเข้าไปนกก็เลยถามข้าวในท้องต่ออีกว่าข้าวข้าวข้าวทำไมข้าวถึงดิบข้าวก็ตอบว่าก็ไฟมันไม่ยอมติดนะสินกก็เลยถามต่อไปยังไฟว่าไฟไฟไฟทำไมทำไมทำไมถึงไม่ยอมติดไฟก็ตอบว่าก็ไม้ฟืนมันเปียก เจ้านกก็ไปถามไม้ฟืนอีกว่าไม้ฟืนไม้ฟืนทำไมเจ้าถึงเปียกท่านไม้ฟืนก็บอกว่าก็ฝนมันตกเจ้านกก็บินไปถามฝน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 ,นทำไมถึงเทลงมาโดนท่อนไม้ล่ะฝนก็บอกว่าก็กบมันเรียกฉันลงมาน่ะสินกก็บินกลับไปที่บึงพุนั้นแล้วร้องถามกบเจ้ากบเจ้ากบทำไมเจ้าถึงร้องเรียกฝนล่ะกบก็บอกว่าฉันไม่ได้ร้องเรียกฝนนะก็งูมันจะกินฉัน ฉันตกใจก็เลยร้องออกไปนะสินกก็บินต่อไปถามงูเจ้างูทำไมเจ้าถึงจะไปกินกบบล่ะงูก็ตอบว่ากบเป็นห่อข้าวเป็นอาหารของพวกฉันมาตั้งแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ฉันแล้ว